สวัสดีค่ะ12ราศีค่ะราศีต่อไปค่ะราศีพิจิกธาตุน้ำ หมดสิ้นเดือนนี้นะคะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม สะสมแต้มบุญไว้เท่าไรแล้ว ราศีพิจิกธาตุน้ำค่ะ เสบียงบุญค่ะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคมค่ะพิจิกธาตุน้ำ พิจิกธาตุน้ำค่ะวาสนาพื้นดวงชะตาชีวิตนะคะเสบียงไว้เลี้ยงตัวอันนี้ นะ ข่าวสารทางไกล คู่ค้าทางไกลออนไลน์ Import Export จากที่บล็อกข่าวสารทางไกล ก็การตัดสินใจนี้ที่ล่าช้า ก็ เป็นเรื่องราวของหุ้นส่วนคู่ค้าทางไกลมีเบื้องหลังนะคะเกิดการ ก้าวไปสู่เป้าหมายนะคะ เปิดตัว สู่โลกภายนอกส่งออก Import Export นะคะ ปิดบ้างเปิดบ้างก็เป็นเรื่องราวของ สถานการณ์ทางด้าน การที่จะขยายผลสภาพการเงินนะคะ ก็ต้อง อยู่ในหลักแหล่งอสังหาริมทรัพย์นะ วังเวงวิเวกวิเวเววะวะเวนะคะก็เจ้าที่เจ้าทางแรงก็ต้อง สวดมนต์กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลให้เจ้าที่เจ้าทาง คนแรกก็คือตัวเราก่อนนะคะคิดบวกเข้าไว้แงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ เดี๋ยวพระจันทร์คล้อยขึ้นไปพรุ่งนี้ก็สดใสแล้วค่ะนะ ก็อย่าตกเป็นเหยื่อของอารมณ์นะขยายผลออกไปด้านสภาพการเงิน ก็ฟื้นคืนชีพแล้วในหลักแหล่งอสังหา ก็ความคิดจิตปรุงแต่งนะคะคือตัวเราเองนะคะไม่เกี่ยวกับเพื่อนบ้านค่ะ คิดบวกเข้าไว้ ทำการค้า ติดต่อค้าขายก็ญาติมิตรพี่น้องและบุตรหลานบริวารนะก็จะสนับสนุนมีการเงินมาก้อนโตเลยค่ะอาจโชคดีสร้างได้ด้วยมือเราค่ะ มีโอกาสได้มีธุรกิจเล็กๆของตนเองค่ะสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนี่ได้เริ่มต้น ลงมือทำนะคะศัตรูคู่แข่งก็คือตัวเราเองค่ะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบนะขึ้นขึ้นลงลงสถานการณ์ นะชื่อเสียงไม่คงอยู่ค่ะตำนานคือความคงทนนะศัตรูก็คือตัวเรานะคะ นะ ต้องจริงจังมุ่งมั่นนะ ลงมือทำนะ ตั้งใจนะคะก็จะได้พบกับ การที่เรา ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะคะเศรษฐกิจ ของ เรากับเขาไม่เหมือนกันนะณตึกระฟ้าแห่งหนึ่งในเมืองกรุงนะคะมันเงียบกริบนะคะบางครั้งก็อยู่ที่สถานการณ์ แวดล้อมว่าอยู่แห่งหนตำบลใดนะคะอุปสรรคศัตรูคู่แข่งก็คือ ตัวเราเองค่ะ ต้องใช้เลือดลมขยันค่ะ อันนี้ เจ้ากรรมนายเวรของเราก็คือตัวเราค่ะ ถ้าเราถอยห่างออกมานะเราก็ จบสิ้นไป กับปัญหาที่ คาราคาซังนะคะคู่ครองคนรักก็มีเกณฑ์ ทำให้ชีวิตได้กระตุ้นนะให้มุฟออนไปข้างหน้านะมีเกณฑ์เป็นคุณแฟนค่ะฐานตำรวจนักปกครองรัก ดูแลใจใส่ครอบครัว เรื่องกินดมสมบูรณ์นะคะ ก็มีความสุขมีการเงินเก็บออมในบัญชีเหนียวแน่นเลยค่ะ นะ และงานอาชีพนี้ก็เป็นคนมีเสน่ห์นะคะมีเสน่ห์ยั่วยวนน่าหลงใหลให้ลุ่มหลงใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะลาภยศ สักการะนั้น ไม่คงอยู่นะคะเป็นเพียง ความคิดของเราค่ะความปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นการงานอาชีพเราก็ต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาสนะคะบทสรุปแล้วดีค่ะคิดบวกโลกสวย ความท้าทายของชีวิตนะคะ ก็คือคิดบวกในทุกสถานการณ์นะ The Sun นะคะก็การงานอาชีพงานเทคโนโลยีงานออนไลน์งานติดต่อนี่เร่งรีบขวนขวายลงมือทำนะคะ งานศิลปะ งานเป็นดาราศิลปินนะ โฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ให้มากได้ลาภทางไกล ใช้ สติปัญญานะคะงานอาชีพ โอกาสมาถึงแล้ว ที่ จะทำความฝันให้เป็นจริงนะคะ เป็นสตรีบุรุษนารีผู้ทรงพลังนะ มี ลาภผลจากการติดต่อ ด้วยเลือดลมตนเองขยันค่ะจะผ่านพ้น วิกฤตเป็นโอกาสได้ เฉลียวฉลาดในการค้าค่ะ อันนี้ก็ เสบียงไว้เลี้ยงตัวนะคะชนะคนอื่นหมื่นแสนยังไม่เท่าชนะใจตนจริงแท้แน่นอนกว่านะคะ ปรารถนาอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรนะอดทนข่มกั้น ลงมือทำนะคะก็จะตื่นเช้ามาสดใสเบิกบานเหมือนดวงอาทิตย์ส่องแสงสาดส่อง